สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นม้าโพนี่และเครื่องซักผ้า
ใช่แล้ว
เอ้ เอ้
ซึ่งมันใหญ่มากๆเลย
ใช่ washing come together close อ่ะเก็ตแกะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกตถือกล้องดีกว่า เอาให้มันเห็นหน้าพี่ ครับเป็นน่าเล่นมากๆ
อืม คนดูสิ
ออกมาแล้ว ออกมา
ว้า
ออกมาแล้ว
ว
โอ้ ออกมาเยอะมากเลย โอ้
ใช่แล้ว
โอเคมา เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวเราจะเปิดร้านซักผ้ากันนะครับ อันนี้เป็นที่วางเตารีดนี่ เตารีด
นี่ทุกคนมีตรงนี้ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็ตพอพอพอนี่ไฮ นี่คืออะไรเนี่ย มันก็เป็นสบู่ยูเทซิล
อ๋อไว้ซักผ้าสบู่ซักผ้า
มีปิตะกร้าด้วย เอาไว้ใส่ผ้า เดี๋ยวเราต้องประกอบราวตากผ้า อาเกตถือกล้อง เดี๋ยวพี่จะประกอบราวตากผ้า
ได้ นี่นะคะ
ประกอบยังไง อ่า
ประกอบเป็นนักเก็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนเกตอย่าพูดเยอะ
นี่
ประกอบยังไงแล้ววะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ไก่เดียวเออ เออ โอเคประกอบเสร็จแล้วเย้
ใส่นี้ด้วย
เดี๋ยว อืมอ่าเรามาจัดร้านกันดีกว่าอุ๊ยกระตกบ่อยน่าจะเล่นบนพื้นนะมามาเล่นตรงนี้ดีกว่าเกตเอาของย้ายมาข้างล่างหมดเลย
เดี๋ยวคิด
เอาของย้ายมาข้างล่าง
เอ๊ะโอเค
โอ้ยเกตโอ้ไม่รอบคอบเลย โอ้ย แล้วใครจะถือกล้องนะทีเนี้ยเอาเกตถือกล้องเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวกล้องมันมืดหมดไม่ต้องโอ้ยเกตไม่ได้ โอเค มามา เอาของย้ายมาข้างล่างให้หมดสิ โอ้ยเอามาหลายๆอย่างเลย เอามาแบบหลายๆอย่างอะไรหลายอย่าง เออ
หมดแล้ว
เย่มาเดี๋ยวเรามาจัดร้านกันดีกว่า เราจะมาพากย์เสียงกันแล้วเย่
มันจะเป็นตัวนี้แล้วกัน
เกตเกตไม่ต้องพากย์ เกตไม่ใช่นักพากย์ตัวจริง
เต็มตะกร้า
เรื่องราวเดี๋ยวเกต เรื่องราวมีอยู่ว่า อุ๊ยเธอ วันนี้น่ะมีร้านซักผ้าเปิดใหม่ด้วยล่ะ จริงเหรอเธอ งั้นเราไปกันดีไหม ฉันว่าฉันมีผ้าที่ยังไม่ได้ซักอยู่นะ อ๋อโอเคงั้นไปกันเลย อุ้ยเธอฉันว่าร้านเนี้ยนี่แหละที่เขาบอกว่าเปิดใหม่กันน่ะที่เขาบอกว่าซักสะอาดรีดได้อ่ะ อ๋องั้นก็เอาผ้ามาเลยสิเจอ เอองั้นเราจะทำอะไรก่อนดีงั้นเราก็ซักผ้าก่อนสิเออซักผ้าเออโอเค ซักผ้าเปิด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  เปิดตู้เสื้อเปิดเปิดเปิดเครื่องซักผ้า มันเปิดยังไงแล้ววะเกตถือกล้องนี้ โอเค พระเจ้า พระเจ้าจอร์จมันเปิด ไม่ต้องเปิดแล้ว อุ๊ยเธอฉันว่านะเราซักถุงเท้าก่อนดีกว่าไหมโอเคโอเค ใส่น้ำยาซักผ้าปี๊บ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  โอเคแล้วก็ซัก อืม อืออืกดไม่ได้ นี่ โอ้ยกดไม่ออก โอเคตอนนี้เราก็ซักผ้าเสร็จแล้วนะเธอเดี๋ยวเราจะไปรีดผ้านะ โอเคเราไปรีดผ้าเดี๋ยว ซักผ้าแล้วก็ต้องตากผ้าก่อนไม่ใช่เหรอ อุ๊ยเธองั้นฉันว่าเราตากผ้าก่อนนะ ถือกล้องจ้า วิธีนะครับวิธีการตากผ้านะครับคือเราต้องตากอย่างนี้ครับหันกล้องมาสิครับหันกล้องมาครับหันให้มันตรงหน้าผมนะครับนี่นะครับเราก็ต้องใส่ตรงนี้ you know โอเค สมัยใส่ไม่ได้ โอเคได้แล้วหนึ่งอัน ปิ้ง ส่วนต่อไปอันที่สองใส่อันนี้ใส่เสื้อ ดูไปดูไปดูไปดูมัน เปลี่ยนตัวใหม่ดีกว่า มาใส่ตัวนี้ตรงกระโปรง เธอตอนนี้ตากผ้า ตากผ้าเดี๋ยวต่อต้องใช้เวลานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค รอแปด งั้นก็เอาผ้าที่เหลือออกมาให้หมดเลย แล้วจากนั้นเราก็ต้องแกะนะจ๊ะ ใส่ยากแล้วตอนแกะยากกว่าอีก อืม โอเคนะเธอต่อไปนะแล้วก็ต้องรีดผ้าเพื่อให้ผ้ามันเรียบ เราจะเริ่มจากการรีดอันนี้ก่อนนี่เราจะเริ่มจากการรีดถุงเท้า และจากนั้นเราก็ รีดรีดรีด รีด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 โอเค พอเสร็จแล้วเราก็มารีดอันนี้ต่อเลยรีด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  ต่อไปเราก็รีดอันนี้ต่อเลยกระโปรงอันนี้เราก็รีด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  แล้วเราก็รีดถุงเท้า รีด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  แล้วต่อไปแล้วก็รีดเสื้อ รีดรีดรีด ทุกคนจำไว้นะครับนี่คือขั้นตอนของการซักผ้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน